สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมากันในคลิปของไพ่เล่าเรื่องกันนะ เดี๋ยวมาดูความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณ เขาคนนั้นล่ะค่ะ ที่ยังมีต่อคุณตอนเนี้ยว่ามันประมาณไหน วันนี้หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ใช้ไพ่ Oracle Romance and Love แล้วก็ใช้ไพ่ Oracle การ์ดข้อความนะ มาเป็นตัวสื่อสารสิ่งที่เขาหรือเธอคนนั้นยังคิดแล้วก็ ยังรู้สึกต่อคุณนะคะ มา มาดูความรู้สึกเลยนะคะที่ คนคนนั้นนะ ยังคิดแล้วก็รู้สึกต่อคุณว่า มันประมาณไหน ก็ประมาณคลิปไพ่เล่าเรื่องเลยนะคะ มาดูกัน ดูความหมายจากหน้าไพ่ออกมาเลย คนคนนั้นนะคะ ยังคิดแล้วก็ รู้สึกกับคุณ แบบใด มา เปิดไพ่ท่านไปเรื่อยๆเลยนะคะ คุณพระ Destiny คนคนนั้นเชื่อเสมอว่าคุณเนี่ย การรู้จักคุณนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต มันเป็นเรื่องของโชคชะตา มันเป็นเรื่องของวิบากกรรม คนคนนั้นค่อนข้างเชื่อนะคะว่าคุณ พวกคุณน่ะมีความเป็นคู่กัน พลังงาน Destiny นะคะ ไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดเลยนะ เดี๋ยวหมอจะเปิดวิธีละใบเลย Secret แต่มันเหมือนกับว่า มันมี มันมีการ มันยังมีอะไรที่แบบ ไม่เคลียร์ สถานการณ์ของพวกคุณอะ คนคนนั้นมีความรู้สึกว่าคุณยังดูมีความลับ หรืออาจจะเป็นพลังงานไวเวอร์ซ่าก็ได้นะคะ ว่าคุณก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายก็มีความลับกับคุณ ในตอนนี้นะ สิ่งที่คนคนนั้นคิดกับคุณนะคะ คนคนนั้นมองว่าคุณค่อนข้างดูลึกลับก็ได้นะ เชื่อว่าคุณคือคู่แหละ เชื่อว่าเรื่องราวเนี่ยที่ได้มารู้จักคุณที่ได้มาเจอคุณเนี่ยไม่บังเอิญ ความบังเอิญไม่มีในโลก แล้วก็ ถ้าให้ตีความหมายไพ่ใบเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณดูอ่านยาก คุณค่อนข้างดูลึกลับอ่านยาก แบ็กเก็ต เอ่อ พวกคุณมีระยะทางอะ ใครมีบ้านอยู่ใกล้สถานีรถไฟเอ่ย หรือว่าสถานีขนส่ง คุณกับคนคนนี้อยู่ห่างกันนะ อยู่ห่างกันแบบฟิลต้องเดินทางแบบแพ็คกระเป๋า พลังงานนะคะ หรือคนคนนี้คิดอะ คิดอยากมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ ถ้าเป็นในเคสของคนที่คุยกันนาน นานมากๆแล้ว แล้วแบบยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆกัน มีแต่วิดีโอคอล มีแต่แชทเนี่ย คนคนนี้มี มีความคิดอยากเซอร์ไพรส์คุณนะ หลังจากที่คุยกันกับคุณมาสักพักอะ คืออยากจะมาเซอร์ไพรส์คุณหน้าคอนโดคุณหน้าบ้านคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย คิดอยากเดินทางมาหาคุณด้วย เอาจริง พลังงานนะคะ หรือไม่งั้นนะ ถ้าให้ตีความหมายไพ่ใบนี้อีก ในแง่หนึ่ง คนคนนี้คิด คิดอยากชวนคุณไปท่องเที่ยวก็ได้ feel น้องๆฮันนีมูนนะคะ แต่ฮันนีมูนมันต้องเป็น เป็นการที่พวกคุณตกลงใช้ชีวิตคู่กันแล้วใช่ไหม คือคืออยากทำความรู้จักกับคุณอะอยากจะมี moment sweet กับคุณก็ได้นะ อาจจะชวนคุณไปเที่ยวที่ไกลๆแบบต้องค้างอะสามวันสองคืนอะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ แต่ถ้าคุณไม่โอเค ความคิดนี้มันก็จะเป็นแค่ ความคิดเท่านั้นนะคะ แต่คนคนนี้คิด passion โอ้โห คุณพระ พวกคุณมีแรงดึงดูดต่อกันสูงนะคะ ค่อนข้างที่จะ ไพ่ท่านสื่อชัดนะ passion หมอว่าไม่ต้องตีความหมายก็น่าจะรู้นะคะสำหรับใครที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้ในเรื่องของไพ่ศาสตร์พยากรณ์เนี่ย คนคนนี้ค่อนข้างหลงไหลอะ นึกถึงคุณแล้วมันแบบ คุณทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกแบบ คุณดูมีเสน่ห์มาก คุณน่าหลงไหลมากสำหรับความรู้สึกนะคะ คือคือเรามาเปิดความรู้สึกของคนคนนั้นน่ะที่คิดกับคุณไงตอนนี้ คุณมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่ดูน่าหลงไหล ดูเย้ายวน คิดถึงคุณแล้วมันแบบ ตามหน้าไพ่เลยค่ะเนี่ย ไพ่ท่านขึ้นชัดนะ หมอว่าคนคนนี้อยากมีมุมสวีทกับคุณอะ อยากมีมุมหวานๆกับคุณอะตามหน้าไพ่ท่านเลย พลังงาน ไพ่สำรับนี้ค่อนข้างดูง่ายนะคะ ถึงจะเป็น Oracle แต่ว่าก็ดูง่าย เพราะว่าหน้าไพ่ท่านก็สื่อชัด มา เปิดไปต่อเลยค่ะ แม่เจ้า Toxic ทำไมมันมี Toxic ขึ้นมา เอ่อ Toxicity ถ้าหมอออกเสียงผิดขออภัยนะคะ พิษร้าย รักที่เป็นพิษ รักต้องห้ามหรือเปล่า พลังงานลวดหนามขวากหนาม รักที่มีอุปสรรค พวกคุณเป็นความรักที่ใจสองดวงสื่อตรงกัน มีความรู้สึกที่แบบ ใจตรงกันแหละ ชอบกันอะต่างคนก็ต่างชอบกัน แต่ มันเป็นรักต้องห้าม มันเป็นรักที่ toxic มันเป็นรักที่ไม่ควรหรือเปล่า พลังงานขวากหนาม มีอุปสรรค อุปสรรคที่แบบค่อนข้างที่จะ เป็นอุปสรรคที่ ทำให้พวกคุณไม่สมหวังกันได้อะ พลังงานนะคะ เออ รักเป็นพิษ หวานๆอยู่ดีๆก็ toxic ซะงั้นหรือเปล่า พลังงานมา ต้องดูไพ่ใบต่อไปนะคะ เกิดอะไรขึ้น หลังจากที่มี moment sweet กันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น พลังงาน มันมี secret มันมี toxic อะ มันมีความลับอะ แล้วมันมีพลังงาน ของ อะไรที่มันไม่ดีแฝงอยู่อะ close closer การปกปิด secret closer เอ๊ะ ใครคนใดคนหนึ่งพูดไม่จริงกับอีกฝ่ายหนึ่งหรือปะ มีใครคนใดคนหนึ่งปกปิดความจริงไว้ มีคนปกปิดสถานะ ไม่คุณก็อีกคนหนึ่ง โกหกในเรื่องสถานะ ที่เป็นจริงของตนเองใช่ไหม พลังงานมันเลยขึ้น toxic คนคนนี้รู้สึกว่าคุณดู เข้าถึงยากก็ได้นะ เอาจริง ถ้าไม่ใช่เรื่องสถานะนะคะ แต่ว่าหน้าไพ่ท่านสื่อนะ หมอว่าแรนดอมเนี่ยเป็นในเรื่องของการปกปิด การเข้าถึงยาก การอ่านใจอีกฝ่ายนึงไม่ออก แล้วก็การพูดไม่จริง พูดไม่หมด ซ่อนเร้น มันเลยต้องนำพาไปซึ่งการยุติ The end ก็คือการจบสิ้น จบทั้งๆที่ใจต้องการ จบทั้งๆที่ทั้งคู่มี passion ต่อกัน จบเพราะมันมีคนปกปิด มีคนซ่อนเร้น พลังงานความรักที่เป็นพิษ รักที่ดีมันจะไม่ใช่ toxic มีคนนึงไม่ไม่ซื่อกับอีกคนนึงก็ได้ พลังงานนะคะ มันเลยต้องจบ จบทั้งๆที่ปวดร้าวอะ จบ ควรจะจบ แต่ในใจไม่อยากจบ แต่ความจำเป็นมันต้องจบ แม่เจ้า พลังงานเจ็บปวดนะคะ น่าจะเป็นคุณนะ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็นึกถึง นึกถึงความรู้สึกอะที่คุณต้องเจอ ถ้าคุณเป็นฝ่ายโดนกระทำนะคะ คนคนนี้เหมือนเข้าใจอะว่า ว่าตอนนั้นอะที่คุณโดนอะมันต้องเจ็บแค่ไหน มันต้องทรมานแค่ไหน มันต้องปวดร้าวแค่ไหน พลังงาน โอ้ เอ่อ ไพ่ใบนี้สักครู่นะคะ หมอน่าจะ เอ่อ ดูพลังงานหน้าไพ่นิดนึง imperfection ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะคะ imperfection ความไม่สมบูรณ์ ความไม่สมบูรณ์ ถูกต้องค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ มันน่าจะเป็นในเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเรียกร้องความเป๊ะ ความ perfect จากอีกฝ่ายมากเกินไป ไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงก็ได้ มันเลยมีการไม่เข้าใจกัน มันเลยมีการแบบว่า ต้องซ่อนเร้นอะมันอาจจะเป็น คือบางทีการที่คนสองคนมาทำความรู้จักกันคบหากันเนี่ย มันก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ คืออยากให้อีกฝ่ายประทับใจอะค่ะ มันก็เลยต้อง ต้องปิดบัง ใน ในส่วนที่มันเป็นปม ในส่วนที่มันเป็นเรื่องไม่ดีไว้อะ แต่ทีเนี้ย ถ้าเริ่มต้นด้วยการปิดบัง มันต้องปิดบังตลอด พอมันถูกจับโป๊ะอะ มันก็อาจจะทำให้คนที่ถูกปกปิดอะ รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมจะต้องปิดบังแต่แรก มันเลยเกิดความไม่เข้าใจ รักครั้งนี้มันเลย toxic ก็เป็นไปได้นะคะ มา ดูกันต่อ Set Light คืออะไร Set Light Set Light หรือ Settling Settling นะคะ ขออภัยนะ หมออาจจะออกเสียงผิดนะคะ Settling ความไม่สมบูรณ์ มันต้องยุติ มันไม่สามารถไปต่อได้ แสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ความรู้สึกที่คนคนนั้นมีต่อคุณตอนนี้นะคะ มัน มันเป็นเรื่องของความที่ หมอมองว่ามันเป็นประเด็นความเข้าใจผิดกันก็ได้ ฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดไปเอง หรืออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะได้รับข้อมูลของอีกฝ่ายในทางที่ผิด แล้วเลือกที่จะไม่พูดไม่เคลียร์แต่แรก เลือกที่จะเชื่อในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของข้อมูลที่ตนได้รับมา ซึ่งคนที่ส่งสารสื่อสารหรือแหล่งข้อมูลมันอาจจะดูน่าเชื่อถือมาก จนทำให้ จนทำให้พลังงานของ ของคนคนนั้นน่ะ เทใจ เลือกเชื่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ มันเลยนำมาซึ่งการที่ต้องยุติความสัมพันธ์ มันทำให้อีกคนนึงต้องเจ็บปวดอะ เจ็บปวดแบบงงๆ พลังงานนะคะ สิ่งที่คนคนนั้นคิดกับคุณตอนนี้นะ มีความรู้สึกว่า ในอดีตนะคะ ถ้ามันเป็นเคสของการเข้าใจผิดกันนะ คนคนนั้นก็รู้สึกแย่นะ ที่ไม่เลือกที่จะรับฟังคำพูดหรือว่าคำชี้แจงอะไรใดๆจากคุณเลย เลือกที่จะตัดสินคุณไปเอง ถ้ามันเป็นในเคสของการเข้าใจผิด แต่ถ้ามันเป็นในเคสของ ของการปกปิดเนี่ย มันจะเป็นในกรณีที่ว่า คนคนนั้นมีความรู้สึกว่าคุณอะ ดู ดูมีอะไรซ่อนเร้นไว้ แล้วคนคนนั้นก็พยายามที่จะอยากจะรู้อะ ในสิ่งหรือว่าในจุดหรือว่าใน ในสตอรี่ที่คุณ ใน ในอีกด้านหนึ่งของคุณอะ ที่คุณพยายามปิดไว้อะ แต่คุณไม่ ไม่เคยที่จะเปิดโอกาสหรือว่า หรือว่าที่จะเลือกที่จะสื่อสารเอง ให้อีกฝ่ายเข้าใจ ให้ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเคลียร์ได้ ดู ดูคุณเป็นคนปกปิด อันนี้คือความคิดของคนคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะ long distance มันมีในเรื่องระยะทางด้วย เมื่อกี้หมอเพิ่งถามไปว่าใครมีบ้านอยู่ใกล้สถานีรถไฟ มาอีกแล้วค่ะ คนคนนี้นะ ต่อให้คุณจะดูเข้าหา หรือว่าเข้าถึงยาก หรือว่าอ่านยาก เข้าใจยากแค่ไหนก็ตาม แต่คนคนนี้ ก็ยังปักธงที่คุณนะ ก็ยังโฟกัสว่า คือเหมือนกับว่าปักใจกับคุณไปแล้วอะ ด้วยความที่มันเป็น destiny แล้วก็ passion นะคะ มัน มันตัดยาก มันมีในเรื่องของโชคชะตา หรือไม่งั้นอะ ก็โชคชะตานำพาให้พวกคุณดันมาเจอกันอีก ทั้งๆที่ท่านเหวี่ยง ท่านก็เหวี่ยงพวกคุณออกไปแล้วนะ แต่ก็เหวี่ยงกลับมาอีกเป็นไปได้นะคะ หรือถ้าไม่ใช่ในเรื่องโชคชะตาก็เรื่องมนุษย์กำหนดนี่แหละค่ะ คนคนนี้อาจจะสร้าง หรืออาจจะแพลน หรืออาจจะคิดมาแล้วล่ะ ในการที่จะใช้ สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างอะเป็นตัวที่จะดึงให้คุณเข้ามาหรือยังอยู่ในชีวิตของคนคนนี้อีกครั้งหนึ่ง คือ คือไม่ให้คุณหายไปเลยอะ ต่อให้ในเรื่องของสถานะมันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปแล้วอะ แต่ แต่คุณก็ คุณยังต้องมี เขาเรียกว่าอะไร มันยังต้องมีเหตุทำให้พวกคุณต้องติดต่อกันอะ มันดูเหมือนแผนซ้อนแผน แต่มันเป็นเรื่องจริงค่ะ สำหรับใครบางคนนะ เอ่อ voice เสียง voice ไพ่ใบนี้มันมีในเรื่องของช่องว่าง มันมีความไม่เข้าใจจริงๆ คนคนนี้มีความรู้สึกว่าคุณยิ่งพยายามใกล้คุณแค่ไหนอะ คุณก็ยิ่งถอยออกไปอะ หลังจากที่พวกคุณมีประเด็นกันนะ คุณอาจจะมีความรู้สึกไม่ไว้ใจคนคนนี้แล้ว คุณก็เลยต้องเว้นระยะ คุณก็เลยจะ คือเหมือนกับว่าถ้าคิดจะเข้าหาคุณอีกครั้งอะ มันก็คงจะไม่ง่ายเหมือน เหมือนครั้งแรก พลังงานนะคะ คือ คือคุณดูถอยห่างอะ คุณดู คุณดูเว้นระยะมากอะ คุณดูไม่เหมือนเดิม ใน ในความรู้สึกที่คนคนนี้มีต่อคุณนะ พลังงานนะคะ คือ คือใจของคนคนนี้มีคุณนะ เพราะถ้าไม่มีคงไม่วางแผน เพราะถ้าไม่มีคงไม่คิดถึง เพราะถ้าไม่มีคงไม่มีการอยากจะเดินทางมาหา long distance ถูกไหมคะ แต่คนคนนี้ก็ คือยิ่งพยายามขยับเข้าใกล้คุณอะ คุณยิ่งถอยออก คนคนนี้เริ่มจะจับทางคุณไม่ออกนะคะ เริ่มที่จะ รู้สึกว่าคุณดู secret มากขึ้น ลึกลับซับซ้อน พลังงานของคุณนะ มา ไปต่อเลยค่ะ เอ่อ ไพ่ใบนี้ touch ความเชื่อมั่น ความไว้วางใจ อืม มันมีเรื่องของความระแวง มันมีเรื่องของความ คือด้วยความที่คุณดูปกปิดอะ คุณอาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นชาว introvert ก็ได้ หรือคุณไม่ใช่ introvert ไม่โลกส่วนตัว แต่คุณจะมีมุมบางมุมของคุณอะ ที่คุณไม่ให้ใครเข้าใกล้เข้าถึงหรือเข้าหา พลังงานของคุณนะคะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมคุณจะต้องปกปิดขนาดนั้น ทำไมคุณจะต้องดูลึกลับขนาดนั้น หรือคุณมีบางเรื่องอะที่มันยังดูไม่โอเพนอะ ไม่เปิดใจให้กับใครที่พยายามอยากจะสื่อสาร อยากจะ คือคนคนนี้อยากจะ อยากจะเข้าใจคุณนะคะ ในทุกมุมที่คุณเป็นอะ แต่คุณอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่มันเป็นแผลในใจคุณก็ได้นะ คุณเลยยังไม่อยากจะเปิดให้ใครเข้ามาลึกถึง ถึง คือแบบรู้จักตัวตนคุณลึกจริงๆอะ หมอมองไพ่ท่านสื่ออย่างนั้นนะคะ ซึ่งคุณอาจจะบอกว่าไม่ใช่บุคลิกไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นเลย เพียงแต่ว่ามันอันโน่นนี่นั่น ก็นั่นแหละค่ะ มันคือบุคลิกส่วนตัวที่คุณเป็น คือ คือบุคลิกอะ คำว่าบุคลิกส่วนตัวมัน มันเป็นอะไรที่มันละเอียดอ่อนอะ ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน พลังงานนะคะ บางท่านอาจจะบอก อุ๊ย ฉันไม่ใช่คนซับซ้อนอะไรเลย ไม่หรอกค่ะ มันมี มันจะเป็นกลไก กลไกความเป็นตัวตนของของแต่ละคนอะเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งคุณมีพลังงานของคุณนะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรเลยนะ เพียงแต่ว่าตัวตนของคุณอะก็ไพ่คุณขึ้นหันหลัง คุณหันหลังให้กับความรัก คุณอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่มันมันไม่ดีอะแล้วคุณก็ไม่ได้โฟกัสหรอกเพียงแต่ว่าคุณคุณยังรู้สึก ยังไม่อยากเปิดใจให้ใครมาก อยากจะให้เวลาเป็นตัวตัดสิน ถ้าใช่ถ้าแท้ก็ต้องรอได้ ก็ต้องพิสูจน์อะไรเงี้ย พลังงานของคุณนะคะ คือมุมมุมมองทัศนคติในด้านของการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน อันนี้คือคุณนะ มา Gift คนคนนี้ ว้าว หมอว่าคนคนนี้จะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณนะคะ ในการที่จะเจอคุณ คนคนนี้คิดอยากจะมอบสิ่งดีๆ อยากจะมีของขวัญ อยากจะมีอะไรอะที่มันเป็นเนี่ย มันเป็นของรางวัลอะ คือคือเรื่องดีๆให้คุณ ไม่เป็นสิ่งของก็ต้องเป็นอะไรสักอย่าง แต่ว่าคุณได้รับเนี่ย คุณต้องใจฟูแน่ คุณอาจจะรู้สึกเปิดใจ คุณอาจจะรู้สึกประทับใจคนคนนี้มากขึ้น หลังจากที่คุณได้สิ่งสิ่งนี้ก็ได้นะ เอาจริง คนคนนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณนะคะ เป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ เป็นเรื่องดีๆ ถ้าคุณให้โอกาส ถ้าคุณเปิดใจ ถ้าเป็นเคสคนเก่านะ ถ้าคุณให้อภัย คนคนนี้จะยิ่งแบบเซอร์ไพรส์คุณมากๆเลยนะคะ ว้าว celebrate มันจะมีการฉลองค่ะ คนคนนี้อยากชวนคุณไปดินเนอร์นะเนี่ย หมอมองว่าคนคนนี้อยากให้คุณแบบว่า celebrate อืม การฉลอง หรือไม่งั้นนะ คนคนนี้ถ้าพวกคุณเป็นแฟนกันแล้วนะ คือคุยกันมากกว่าคนคุยแล้วอะ พลังงานแล้วได้เจอกันแล้ว และได้ เอ่อ แล้วได้ศึกษาเรียนรู้ รู้จัก คิดว่ารู้จักตัวตนของอีกฝ่ายดีพอ ดีพอเพียงแล้วอะ คนคนนี้อาจจะพาคุณไปแนะนำให้กับคนในครอบครัวได้รู้จัก พลังงานนะคะ celebrate มันเป็นพลังงานที่ดีนะเนี่ย เอาจริง คิดดีกับคุณนะ มา ขออีกใบหนึ่งค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ Butterfly คุณคือคนที่ perfect ที่สุดละ คุณคือนางฟ้า คุณคือคนในอุดมคติ คุณคือหนุ่มหรือสาวในสเปค ที่คนคนนี้เคยวาดฝันไว้ ผีเสื้อ Butterfly มันก็คือสิ่งดีๆอะ สิ่งสวยงาม ตีเป็นในเรื่องของความคิดก็คือ คนคนนี้ไม่คาดคิดว่าจะมีโอกาสได้เจอ ได้เจอ ได้รู้จัก คนที่ดีพร้อมอย่างคุณ คนที่มีความที่แบบว่า คุณเหมือนเป็นหนุ่มหรือสาวในอุดมคติอะค่ะ ในจินตนาการก็ได้นะ ที่คนคนนี้ ไม่คาดคิดอะว่าจะมีตัวตนจริงๆอะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอะไรอย่างเงี้ย แต่มาเจอมาได้รู้จักมาได้สัมผัสคุณเนี่ย ก็เลยเข้าใจแล้วว่า Destiny คืออะไร Passion คืออะไร ความบังเอิญไม่มีในโลก คุณคือคนที่ ทำให้คนคนนี้ อยากมีความรักค่ะ คุณ คุณทำให้คนคนนี้เปิดใจก็ได้นะ ทำให้มองโลกของความรักอะว่าความรักมันก็คือสิ่งสวยงามนั่นแหละ เพียงแต่ว่าบางทีบางจังหวะของชีวิตอะ เราอาจจะไปเจอหรือว่า ด้วยผลอะไรอะของบุญกรรมเนี่ย เป็นตัวกำหนดเป็นตัว control ทำให้เราต้องไปเจอความรักที่มันหลากหลายรูปแบบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนคนนี้ พอได้มาเจอคุณ พอได้รู้จักคุณ พอได้สัมผัสคุณ คุณทำให้คนคนนี้แบบว่า รักที่ดียังมีอยู่ รักแท้คืออะไร อะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ ว้าว มา ขอดูไพ่การ์ดข้อความด้วยค่ะ ตอนแรกหมอว่าหมอจะเปิดแค่ Oracle นะ แต่ว่า ในเมื่อเราได้เตรียมท่านไว้แล้วก็มาดูกัน การ์ดข้อความอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ เดี๋ยวจะขอเปิดสัก กี่ใบดี ขอห้าใบมา เอา เอาตามข้อความที่ไพ่ท่านอยากสื่อเลยนะคะ ขอห้าใบเบื้องต้นมาดูกัน การ์ดข้อความนะคะ สิ่งที่คนคนนั้นคิดกับคุณตอนนี้นะ คืออะไร หลังจากดู Oracle แล้วมาดูข้อความเพิ่มเติมเลยค่ะ ดูซิว่าไพ่ท่านจะลิงก์กันแค่ไหน ขอดูข้อความด้วยนะคะ คิด รู้สึก เกี่ยวกับคุณคืออะไร มา ขอใบแรกเลย คืออะไรเนี่ย คุณทำให้ฉันเครียดมากเลยนะ ฉันรับมันไม่ได้อีกแล้ว คืออะไร พวกคุณงอนกันอีกแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ยยังไง แสดงว่า Oracle ที่ขึ้นมาเนี่ย มันคือความคิดทั้งหมดเลย คนคนนี้ยังไม่ได้มี react กับคุณใช่ไหม มาดูต่อค่ะ คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะ คุณคือคนสำคัญ ชัดเจนแล้วค่ะ คนคนนี้เข้าใจความต้องการที่ตน ตนเองมีต่อคุณแล้วว่า ต้องการคุณแหละ ก็อย่างที่บอกอะ คุณอาจจะที่คุณปิดตัวเองอะ เพราะอะไร เพราะคุณคิดว่าคนคนนี้จะให้คุณเป็นตัวเลือก คุณเลยไม่ open ถูกไหม คุณเลยมี closure คุณเลยมี เอ่อ มุมของคุณอะ มุมที่มันจะเป็นความลับของคุณอะ พลังงานนะคะ มา คนคนนี้บอกเลยนะว่าคุณไม่ใช่ตัวเลือก เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณ หัวใจฉันก็เต้นแรง คนคนนี้มี passion กับคุณขั้นสูงค่ะ แค่ได้ยินชื่อคุณอะ ก็สั่นแล้วอะ สูงไหมล่ะ มาดูต่อเลยค่ะ ทุกครั้งที่ฉันพบคุณ ฉันก็ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่ขนาดแค่เจอกันในโซเชียลนะ ถ้าเจอตัวจริงกับคุณจะขนาดไหน พวกคุณจะไฟลุกกันขนาดไหนเนี่ย มา หมอว่าคงต้องเปิดเกินห้าใบนะคะ มาดูต่อค่ะ ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย คิดถึงคุณมาก อยากเจอคุณแบบตัวเป็นๆมาก พลังงานนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างมี passion กับคุณนะ มี passion กับคุณสูงอะ ขอเปิดต่อเลยค่ะ ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ อืม คนคนนี้ทำผิดกับคุณจริงด้วย คุณเลยต้องปิด เข้าใจไพ่ Oracle แล้วนะคะ ว่าทำไมคุณต้องปิด คนคนนี้ทำผิดกับคุณ พลังงานนะ คนคนนี้อยากจะให้คุณให้โอกาส ฉันคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้ว โอ้ my god คิดถึงก็สื่อสารมาถูกไหมคะ คิดถึงก็ติดต่อมา อย่าเป็นแค่ความคิดค่ะ อย่าเป็นแค่ voice พลังงานนะ มา ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะ ชัดเจน พวกคุณเป็นประเด็นของคนที่ไม่เข้าใจกัน คนที่งอนกัน คนที่โกรธกัน คนที่ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว ได้ทั้งคนใหม่คนเก่านะคะ แต่คนคนนี้อยากให้คุณเปิดใจและให้โอกาสนะ คุณสอนฉันมากมายเรื่องความรัก ไพ่ใบนี้ลิงก์กับ Butterfly คนคนนี้ไม่เคยเชื่อในรักแท้แน่นอน จนมาเจอคุณแม่เจ้า คุณคือครูที่สอนในด้านของความคิดของการตื่นรู้ในพลังงานของความรักที่ดีเป็นเช่นไร มา เมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆ หัวใจฉันมันคล้ายจะหยุดเต้นเลยนะ พวกคุณมีระยะทาง ไพ่ของ long distance ขึ้นมา ระยะทางการเดินทางแล้วก็ bracket ชัดเจน พวกคุณอยู่ห่างกันนะคะ ห่างได้แบบทั้งใกล้และไกล ตามความเป็นจริงในชีวิต ขออีกใบหนึ่งค่ะ มา มันยากมากเลยนะ ที่จะยอมรับว่าฉันเป็นคนผิด คนคนนี้ทำผิดต่อคุณน่ะ แต่ก็รู้ตัวแหละ แต่ยัง ยังอาย หมอใช้คำว่าอายนะคะ พอแค่นี้แล้วกัน พอละ เข้าใจละ สิ่งที่คนคนนี้คิดและรู้สึกต่อคุณตอนนี้นะคะ ก็คือพลังงานของคนที่รู้สึกผิดกับคุณมากๆ แต่ยังไม่กล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองอะผิด แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะเอ่ยคำว่าขอโทษคุณ อาจจะละอายใจมากก็ได้นะคะ เลยไม่กล้าแม้กระทั่งจะขอโทษเนี่ย พลังงาน แต่ถ้าคนคนนี้ยังเลือกที่จะนิ่งกับคุณแบบนี้นะ ก็ต้องทรมานใจแบบนี้ไปตลอด เพราะว่าคุณปิดละ คุณเป็น closure อะ คุณปิดอะ ปิดสนิทเลย คุณปิดยิ่งกว่าตู้เซฟอีก ถ้าคุณได้ปิดนะ พลังงานคนคนนี้ถึงทรมานไง ไม่งั้นก็คงไม่ดิ้นขนาดนี้ถูกไหมคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ แรนดอมนี้ เคลียร์ค่ะ ความรู้สึกที่คนคนนั้น คนไหนละหมอ คนที่คุณยังรู้สึกนั่นแหละค่ะ คนที่ช่วง ห้าวันหลังไปเนี่ย ถอยหลังไปห้าวันน่ะ คุณอยู่ดีๆ คุณก็นึกถึงคนคนนี้ขึ้นมา แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ ไม่แปลกค่ะ เพราะคนคนนี้ก็นึกถึงคุณเช่นเดียวกัน พลังงานค่อนข้างแรงนะ พวกคุณยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เจอกันนะคะ ไพ่ เอ่อ Destiny ขึ้นใบแรกเนี่ย โชคชะตา ท่านเหวี่ยงพวกคุณออกไปแล้วล่ะ แต่ท่านจะเหวี่ยงกลับมา ก็เป็นพลังงานของคนที่ ยังผูกพันกันอะ ยังผูกพันกัน คุณก็ยังรู้สึกถึงคนคนนี้ แล้วคนคนนี้ก็ยัง รู้สึกถึงคุณ มันมี passion passion นี่แหละค่ะ แล้วก็ destiny มันเป็นตัวดึง เป็นตัวเชื่อมพวกคุณไว้ในด้านของใจและความรู้สึกนะ แต่ในด้านของความเป็นจริงของชีวิตอะร่างกายสถานการณ์อะการใช้ชีวิตอะไม่ได้ใกล้กันละ ไม่ได้มีใกล้เคียงอะเพราะว่ามีพลังเอ่อพลังงานของ long distance ขึ้นมา ก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการกด ติดตามไลค์แชร์ให้กับ ทุกคลิปของช่องเรามากๆเลยนะคะ บุญรักษาทุกท่านค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หมอก็เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆการกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ